ฮัลโหลสบายดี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 มาแดดเดิมมันนี่มาหางัวคือเก่ามาแบบมามาแบบมีเสียงเพลงมานำได้ฮอนหางัวพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่บางกล้องอย่างไรบัดลืมถือขากล้องมาบรรยากาศแรงๆเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อมาชมวิวครับบุ๋มเดี๋ยวต่อมาแรงสิไปกันเกียรติกันสามคนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทงห้นทงหน้า เนี่ยน้ำหมอกเดอ้อวันไฟบรรยากาศดีๆมืดจังหน่อยเด้อพี่น้องอเอ้ยมืดเด้ไหมนี่แจ้งเราเลยแจ้งนะโอเคเดี๋ยวมาตอบสนองให้ใหม่อันนี่พี่น้องเดอ้อเปลี่ยนมือกีตาร์ใหม่ได้นี่คือมือกีตาร์ได้ไหมมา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 ตามมามตามมา,า,มาพี่น้องตามมาลองมือกีตาร์ต,าตัวกีตอมเลยพี่น้องมือกีตาร์เลยอตัวกีตอมเลย นี่มือกีตาร์ของเขาเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนมือใหม่ละมือกีตาร์ตอนขีการ์กลายมือกีตาร์ตอนชั่วมือนี้มันมือมือเก่าอย่างเดียวได้ไงพี่น้องเอ้ยบันยังการงามเลยงามเล่งเตะเนตะตกดินนแล้วไปไงนะพูดไปยืนไปเเดลันะก

อเก็บเป็นมือกล้องนี่ลำบากลำบนโอเคโอ้หพี่น้องเอ้ย หางวัวก็บ่เห็นมานี้ตายตายตาย <c oughs> <c oughs> ตายละสามมื้นเลยไปหางวัวยังบม่เห็นเลยที่ช่วยเลยมานี่โอเคพี่น้องเดี๋ยวเห็นงัวแล้วเจอกันใหม่เจอกันใหมโอเคไปสโกไปมานี่เห็นงัวคือเก่ามาคนพี่น้องงัวคอยมันมาคำเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นมานี่หาก็เห็นงัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ มาขำแล้วมาขำแลหรอโหงัวเราจะดไดะปยินเชียงเขาปะงก่อนมมีคนยินเสียงเขาหรอเนาะโอเคไนเอ้าจบคลิปี้ตรงนี้เนาะไปดิไปดิไปดิโอ้ยเฉดแดงเฉดแดงเอยไปดิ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 ไป